ค่ำวานนี้ทุนกระหม่อมหญิงอุบลร,รัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีสเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนมิภาวรีวรังสิตเขตด,ดินแดงกรุงเทพมหาคนครมีนาสุดรุ่ยไทยเลิศดเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายาเชนกันนิการองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายดุสิตสิงห์กิรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายสุภพ,พงษ์ชาวมาล่นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยพร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับสเสด็จ ในการนี้ส่งร่วมบันทึกเทปรายการ t ูบีน u m b e r ร์วันเวอีช่วงท a l k t o the Princess ส่งตอบจดหมายสมาชิก t ูบีน u m b บ r รวันที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการทูบีนัมเบอร์วันเวอเรตี้เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการทูบีนัมเบอร์วันกับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลาย,ยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2HD ทุกวันเสาร์เวลา20น30นาทีถึง21น30นาที